ละครชีวิตรักรักคนละเวลาตอนที่ 6 แม่ของทอรุ้งบังคับให้ทอรุ้งแต่งงานกับวายโย หญิงสาวรู้สึกเสียใจมาก เขียนจดหมายจะบอกเขาและฝากยี่หวาเอาไปให้ปาลิศ ขอร้องนะยี่หวา ฉันออกไปไหนไม่ได้ เธอช่วยเอาจดหมายของฉันไปให้พี่ปาลิศด้วยนะ ฉันจะพยายามนะทอรุ้ง แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปให้เขาได้หรือเปล่า ขอร้องล่ะยี่หวา อยากแค่พยายามได้ไหม ได้โปรดเถอะนะ ได้โปรด ฉันขอร้อง ฉันไม่อยากแต่งงานไป โดยที่พี่ปาลิศเข้าใจว่าฉันอยากแต่งงานกับคนอื่น จ้ะจ้ะฉันจะเอาไปให้เขา แต่ช่วงนี้เป็นช่วงสงคราม ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปให้เขาถึงมือได้เมื่อไหร่ เธอต้องให้กับมือนะ อย่าฝากใคร ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนอกจากเธอ เธอแค่จะบอกเขาว่าเธอแต่งงาน แต่ไม่ได้จะนัดแนะกันหนีไปใช่ไหมทอรุ้ง ฉันไม่กล้าหรอก คนของเจ้าคุณพ่อ เฝ้าอยู่ทั้งหมด แล้วฉันจะหนีไปได้ยังไง ฉันหนีไปไม่ได้หรอก ฉันแค่บอกพี่พาลิตว่า ฉันจำเป็นต้องแต่งงานกับพี่วายโยเท่านั้นเอง ดีแล้วล่ะ อย่าคิดหนีเลยนะทอรุ้ง ยังไงก็หนีไม่มีทางรอดหรอก คิดซะว่าเธอกับพี่วายโยเป็นเนื้อคู่กันก็แล้วกัน ฉันรักพี่พาลิต ฉันรักพี่พาลิตคนเดียว ไม่เคยแม้แต่จะคิดรักพี่วายโยเลยด้วยซ้ำ ฉันเห็นใจและเข้าใจข้อนี้ดีนะทอรุ้ง แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเธอแก้ปัญหาอย่างไง มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ยี่หวาถอนหายใจ แต่ก็สัญญาเอาไว้ว่าจะเอาจดหมายไปให้ปาลิต แต่เขาก็ยังอยู่บนเรือยังไม่กลับมา เธอไม่รู้จะทำอย่างไรจึงเก็บจดหมายเอาไว้ก่อน ส่วนปาลิตกลับบ้านในอีก2 วันต่อมา มีจดหมายอยู่ที่หน้าบ้าน เป็นจดหมายนัดแนะให้เขาออกไปพบกับทอรุ้ง เขารีบร้อนมาที่นัดหมายแต่โดนดักตีหัวจนสลบ แล้วโดนพาตัวมาที่ที่หนึ่ง ส่วนวายโยนั้นชวนทอรุ้งกับยี่หวามางานเลี้ยงสโมสร ทอรุ้งดีใจที่ได้ออกมาข้างนอกบ้าง หลังจากที่โดนขังในห้องนอน รุ้งขอเข้าห้องน้ำได้ไหมคะพี่วายโย ไปสิจ๊ะ ตามสบาย หญิงสาวรู้สึกแปลกใจที่วายโยไม่ให้คนตามเธอ แต่กลับปล่อยเธอให้เข้าห้องน้ำได้โดยอิสระ ใจเธออยากจะคิดหนี แต่คิดว่าหนีไปยังไงก็ไม่มีทางรอด ส่วนบนโต๊ะอาหาร วายโยได้แอบวางยานอนหลับบนน้ำส้มของยี่หวา จนเธอหลับสนิทและได้ให้ลูกน้องพาตัวของยี่หวาออกไป ทอรุ้งกลับมาจึงเห็นเพียงวายโยอยู่บนโต๊ะตามลำพัง ยี่หวาละคะพี่วายโย กลับไปก่อนแล้วจ้ะ ยี่หวาเขาปวดหัวมากน่ะ อะไรนะคะ ปวดหัวมากหรอ เอ๊ะ ก่อนนี่ ทอรุ้งก็เห็นว่าเขาปกติดีนี่คะ ยังสดชื่นรื่นรม ชวนทอรุ้งออกไปเต้นรำด้วยซ้ำไป ยี่หวาเขาปวดหัวมากน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อยู่ๆก็ปวดหัว อ้าว แล้วทำไมไม่มาตามรุ้งในห้องน้ำล่ะคะ จะได้กลับพร้อมกัน อยู่ๆหนีกลับคนเดียวแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ เขาเห็นว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนานนะจ๊ะ ก็เลยอยากเปิดโอกาสให้เราได้อยู่ด้วยกันบ้าง แล้วยี่หวากลับบ้านแล้วเหรอคะ ใครไปส่ง ทอรุ้งเป็นห่วงยี่หวา ยังไม่ได้กลับบ้านหรอกจ้ะ พี่ให้เขาไปพักที่ห้องในโรงแรมทิพธาราของเรานะ่ะ เอาไว้ให้ยี่หวาเขาดีขึ้นถึงจะให้คนรถไปส่ง ถ้างั้นทอรุ้งขอไปดูได้ไหมคะ อยากไปดูยี่หวาว่าเขาเป็นยังไงบ้างตัวร้อนหรือเปล่าจะได้หายาให้กิน ไปสิจ๊ะ พี่พาไปได้ แล้ววายโยก็ได้พาทอรุ้งไปที่ห้องพักที่เขาเปิดให้ยี่หวานอน หญิงสาวเปิดประตูเข้าไป พบว่ายี่หวานอนเปลือยกายอยู่กับปาลิตคนรักของเธอ อะไรกันเนี่ย ทอรุ้งช็อกเป็นลมหมดสติไปอีกคน วายโยยิ้มพอใจที่แผนการทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี เมื่อทอรุ้งฟื้นขึ้นมาก็เอาแต่ร้องไห้ เสียใจมากเหรอที่ยี่หวา นอนกับผู้ชาย ต่อหน้าต่อตาของเธอน่ะทอรุ้ง ค่ะ ทอรุ้งเสียใจ ไม่คิดเลยว่ายี่หวาจะทำแบบนี้ รุ้งจะบอกเรื่องทั้งหมดนี้กับพี่ธรณิน อย่านะรุ้ง ทำไมคะ ทำไมรุ้งถึงจะบอกพี่ธรณินไม่ได้ ว่าคนรักของเขาทรยศหักหลัง ไปนอนกับผู้ชายคนอื่น ทั้งที่แต่งงานกับพี่ธรณินแล้ว พี่ก็เหมือนกัน พี่เป็นน้องชายพี่ธรณิน ไม่รู้สึกอะไรบ้างหรือไง ที่พี่สะใภ้มีชู้ พี่ไม่อยากให้พี่ชายของพี่เสียใจ ตอนนี้เป็นช่วงสงคราม พวกเราต้องออกรบ ถ้าเกิดพี่ธรณิน แล้วไม่มีสมาธิในการรบเข้าจะว่ายังไง แต่จะให้พี่ธรณิน ถูกสวมเขาแบบนี้แล้วล่ะคะพี่วายโย มันไม่ยุติธรรมสำหรับพี่ธรณินเลยนะ ตอนนี้กำลังมีสงคราม เอาไว้ให้สงครามมันผ่อนคลายกว่านี้ก่อน แล้วค่อยบอกพี่ธรณินก็ยังไม่สายนี่นะ ขอร้องล่ะ รุ้ง ก็ได้ค่ะ เห็นแก่พี่วายโย เห็นแก่พี่ธรณิน รุ้งจะยังไม่บอก แต่พี่อย่าให้นางเพื่อนชั่วเนี่ย มันมาพบมาเจอกับรุ้งอีกนะคะ ทำไมรุ้งจะต้องโกรธแค้นแทนพี่ธรณินขนาดนั้นด้วยล่ะ ยี่หวาเป็นเพื่อนรักของรุ้งไม่ใช่เหรอ ก็เพราะว่ามัน หญิงสาวพูดอะไรไม่ออก จะให้บอกคู่มั่นตัวเองได้อย่างไรว่าผู้ชายที่นอนอยู่กับยี่หวานั่นคือคนรักของเธอ เพราะว่าไอ้หมอนั่นมันเป็นเพื่อนพี่ธรณินใช่ไหม รุ้งถึงได้โกรธแค้นแทนขนาดนี้ ใช่ค่ะเลวทั้งหญิงทั้งชาย ทอรุ้งแค้นใจในขณะที่วายโยสาแก่ใจ เขาอยากให้ทอรุ้งเจ็บปวดที่เห็นว่าเพื่อนรักของตัวเองหักหลัง แต่ก็ได้แต่หวังว่ายี่หวาจะจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้ ยี่หวาเองตื่นขึ้นมาในสภาพสวมเสื้อเรียบร้อยก็ตกใจที่เห็นว่าตัวเองอยู่ในห้องพักของโรงแรมทิพธารา ตื่นแล้วเหรอ ยี่หวา ยี่หวามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะพี่วายโย ก็ยี่หวาไปงานเลี้ยงสโมสรกับพี่แล้วก็ทอรุงไม่ใช่หรอคะ ยี่หวาเพลียมากนะจ๊ะ เป็นลม พี่ก็เลยให้คนของพี่พามานอนที่นี่ ตายจริง อยู่ๆก็เพลียเป็นลมได้ยังไงเนี่ย แล้วรุ้งล่ะคะ พี่ไปส่งที่บ้านแล้ว ยี่หวานอนพักให้ดีขึ้นเถอะ ดีขึ้นแล้วพี่จะให้คนไปส่ง ก็ได้ค่ะ แต่แปลกนะคะ อยู่ๆก็รู้สึกเพลีย ตอนนี้ยังเพลียอยู่ คงเพราะพักผ่อนน้อยนะ ค่ะ ยี่หวาคงคิดเรื่องพี่ธรณินมากไป เขายังไม่ได้ปลดประจำการมาที่บ้านเลย สงครามด้วย ยี่หวาคิดหนัก เครียดไปหมดก็เลยนอนไม่ค่อยหลับ ถ้าอย่างนั้นยี่หวาขอนอนพักสักครู่นะคะ ได้สิจ๊ะ ตามสบายไม่ต้องรีบร้อน ทิพธาราก็เป็นโรงแรมของยี่หวาคนหนึ่งเหมือนกัน วายโยโล่งใจที่ยี่หวาไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้ให้ใครทำอะไรเธอ แค่จับเธอมานอนที่ห้องนี้พร้อมกับปาลิสเท่านั้น ส่วนปาลิสถูกปล่อยตัวมา มีพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาล แม่ของเขารู้เรื่องก็ตกใจมาก ปาลิสลูกโทเจ็บตรงไหนบ้าง ผมชื่อปาลิสเหรอครับ นี่ลูกความจำเสื่อมเหรอปาลิส ผมปวดหัวมากเลย โอ้ งั้นก็พักเถอะลูก คิดอะไรไม่ออกก็อย่าเพิ่งคิด ครับ นอนหลับแล้วคงคิดอะไรออกมากกว่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับรักคนละเวลาค่ะ จะเป็นอย่างไรเมื่อทอรุ้งจะต้องแต่งงานในขณะที่ปาลิสจำเธอไม่ได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ